นะฮะก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับพอดีมีมีข่าวขออนุญาตมาเรียนแจ้งขอกราบขอเป็นสะพานบุญนะครับกราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับร่วมเดินทางมาอ่ากราบขอพรนะครับกราบสักการะและกราบขอพรนะครับอาหมาโจ้นะครับเทียโหเซียบอไฮตังมาอาบอโหนะครับอ่าท่านเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับชลบุรีนะครับก็พอดีอาอี้แป๋วนะครับท่านเป็นอ่าประชาสัมพันธ์นะครับของทางศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับท่านก็ช่วยส่งไลน์มาให้ผมช่วยอ่าประชาสัมพันธ์ให้ทราบนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ทางโรงเจนะครับที่ที่ของทางศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับเปิดให้ประชาชนนะครับเข้ารับประทานอาหารเจเป็นปกติแล้วนะครับตั้งแต่ที่มีการปิดในช่วงโควิดนะครับเริ่มตั้งแต่วันเสาร์น่าจะวันนี้นะครับยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปนะครับก็ยังมีเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดราชการวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับแล้วก็เทศกาลรับประทานเจปีนี้นะครับที่วันที่สิบห้าตุลาคมถึงยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกด้วยนะครับก็เปิดอ่าเป็นปกตินะครับอ่าขอกราบเรียนเชิญท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์นะครับท่านอ่าประชาชนนะครับที่เดินทางมากราบขอพรอาหมาโจ้นะครับเทียโหเซียบอไฮตังมานะครับก็สามารถที่จะร่วมรับประทานอาหารเจได้นะครับที่โรงเจที่อยู่ที่ชั้นสองนะครับที่ศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับก็ต้องกราบขอบคุณอาอี้แป๋วนะครับคุณกมลลักษณ์ รื่นกมลนะครับท่านเป็นประชาสัมพันธ์นะครับศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับกราบขอเป็นสะพานบุญกราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับมากราบขอพรอาบอจริงๆผมจะเรียกท่านอาหมาโจ้นะฮะแล้วก็อาบอโหนะครับเพราะว่าอ่าอย่างอย่างอย่างผมเวลาโตขึ้นมาจากอ่าขอขอขอเล่าประวัตินิดนึงนะฮะอย่างเด็กๆเนี่ยฮะคุณย่าผมก็เคยอ่าแบบบางทีเรากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับแล้วก็อ่าขออนุญาตถวายมอบเราเนี่ยฮะให้เป็นลูกบุญธรรมอย่างผมเด็กๆคุณคุณย่าก็เคยมอบขออนุญาตมอบผมให้เป็นลูกบุญธรรมของอ่าท่านเจ้าพ่อเฮ่งเจียผู้ยิ่งใหญ่นะครับฉีเซียนต้าเซินนะครับหรือว่าท่านอ่าแปะอ้วงไต่เสียหุกโจ้นะครับเจ้าพ่อเฮ่งเจียผมก็เลยเวลาผมไปกราบขอพรอ่าอ่าองค์ท่านเทพเจ้าเฮ่งเจียผู้ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะที่ศาลไหนผมก็จะเรียกแปะอ้วงนะครับเหมือนกับคุณพ่อบุญธรรมนะครับแปะอ้วงไต่เสียหุกโจ้นะครับแล้วก็มาในช่วงหลังๆนี้ก็คุณแม่นะครับก็ได้ขออนุญาตถวายผมขอมอบผมให้เป็นลูกบุญธรรมของอาหมาโจ้นะครับนะครับผมก็เลยอ่าบางทีผมก็จะติดเรียกอาหมาโจ้เป็นอาบอโหนะครับเหมือนกับท่านแม่บุญธรรมนะฮะก็ก็เลยถ้ามีโอกาสได้ช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวของทางอาหมาโจ้นะฮะแล้วผมก็มีโอกาสได้พาท่านกัลยาณมิตรท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับร่วมเดินทางมากราบขอพรอาหมาโจ้ที่แถวแถวอ่าอ่าพาหุรัตน์นะครับที่เชิงสะพานพระปกเกล้านะครับที่ฝั่งจากสะพานอาจากฝั่งธนข้ามมานะครับที่ฝั่งพระนครนะครับที่ตรงสะพานพระปกเกล้าแถวแถวการไฟฟ้านะฮะเราก็มากราบขอพรอาหมาโจ้ที่สะพานหันใช่ไหมครับหรือว่าอาหมาโจ้ที่สะพานทางฮีใช่ไหมครับอ่าหรืออาหมาโจ้ที่ศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ อาหารจีนอาหารเจอร่อยมากเลยนะฮะแต่ก่อนผมแบบบางทีไปเชงเม้งหรือว่ามีโอกาสได้ตามคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณ อาแปะคุณลุงคุณป้านะฮะและญาติญาตินะฮะเครือญาตินะฮะบางทีเรามาเชงเม้งที่ชลบุรีเสร็จแล้วก็จะแวะมากราบขอพรอาหมาโจ้นะครับก่อนเดินทางกลับนะครับแล้วบางทีอ่ายังมีห้องห้องครัวอาหารเจยังเปิดอยู่ใช่ไหมครับเราก็เข้าไปทานอาหารเจอุ้ยนะฮะถ้าได้อ่าข้าวสวยอ่าข้าวต้มนะฮะร้อนๆนะครับแล้วขอให้พี่เขาช่วยผัดผักบุ้งไฟนะไม่คงไม่ใช่ไฟแดงนะครับผักบุ้งนะฮะที่โรงเจผัดใส่เต้าเจี้ยวใส่อะไรแล้วมันไฟร้อนๆนะแล้วมานั่งทานพร้อมกับข้าวต้มร้อนๆโอ้โหมันฟินมากเลยนะมันอร่อยมากเลยใช่ไหมฮะเราก็บางทีถ้ามีโอกาสก็จะไปกราบขอพรอาหมาโจ้แล้วก็ไปทานอาหารเจแล้วก็ยังมีอาหารเจประเภทอื่นๆอีกนะฮะไม่ใช่ว่ามีเฉพาะแค่เอ่อแค่เอ่อผักผักบุ้งนะครับยังมีมีจับฉ่ายมีอะไรต่างๆอีกมากมายเลยนะฮะและบางทีนะฮะถ้าเราได้กานาฉ่ายด้วยก็ดีนะครับที่ออกดำๆใช่ไหมฮะอ่ากานาฉ่ายก็อร่อยนะทานกับข้าวต้มหรือว่าผัด ผักบุ้งผัดอะไรต่างๆก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็บางทีสมัยก่อนไปนะฮะพอดีจะไปเจออาจงมุ้ยเหล่าเจกนะครับท่านเป็นเพื่อนกับคุณปู่คุณย่าแล้วก็คุณตาผมด้วยนะครับเคยไปเมืองจีนด้วยกันแล้วบ้านอยู่แถวอ่าใกล้ๆกันตอนอยู่แถวแซ่ซิมนะฮะวงเวียนใหญ่นะฮะสมัยก่อนใช่ไหมฮะก็จะรู้จักกับคุณคุณปู่กับคุณย่าของผมนะครับแล้วท่านใจดีมากๆเลยนะครับท่านก็จะให้ความเมตตากรุณาแล้วก็เอ็นดูคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าของผมนะครับบางทีไปก็จะไปไปกราบขอพรอาหมาโจ้ก็จะแวะเข้าไปทักจงมุ้ยเหล่าเจ๋งนะครับบางทีท่านก็ให้ให้ให้ทีมงานของท่านนะฮะไปเอาอ่า เขาเรียกว่า <laughs> ผัก เอ่อ เออไอเนี่ยฮะไอคล้ายๆกระป๋องนะฮะเป็นเป็นเป็นผักเก้มไฉกระป๋องนะฮะคุณแม่บอกเก้มไฉกระป๋องนะฮะที่ท่านท่านดองไว้เป็นกระป๋องที่กระป๋องพลาสติกมีฝาพลาสติกขวดหนึ่งเป็นขวดหนึ่งฮะอุ้ยอร่อยมากบางทีท่านก็บอกเอาไปหลายๆมีสี่ห้าขวดเอาไปแบ่งกันนะอะไรเงี้ยแล้วก็เอามากินกับข้าวต้มที่บ้านหรือว่าเอามาปรับปรุงจะยำเยิมหรืออะไรก็อร่อยนะครับตอนในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะฮะจงมุ้ยเหล่าเจกนะฮะท่านก็จะให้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 ลูกให้ลูกน้องท่านหรือทีมงานท่านไปเอาอ่าเกียมชัยที่หมักแล้วเป็นกระป๋องพลาสติกใหญ่ๆก็น่าจะกระป๋องละประมาณลิตรนึงอย่างเงี้ยก็บอกเอาเอาเอาไปเจ๊ะนะอะไรเงี้ยเราก็กราบขอพรด้วยแล้วก็ได้รับของบางทีท่านก็บางทีเราก็ไปกราบขอพรอาหมาโจ้ไปร่วมทำบุญบางทีท่านก็ให้ของของของวัตถุมงคลที่อ่าของทางศาลที่อาจงมุ้ยเหล่าเจกท่านท่านดูแลนะฮะบางทีก็ให้มอบให้มาบูชาเฮงๆก็มีนะฮะก็ต้องกราบขอบคุณอาจงมุ้ยเหล่าเจกนะฮะก็ถ้าเราไปที่ศาลเจ้าแม่สามมุกจีนบางแสนนะครับเราก็หาที่จอดรถนะฮะนะฮะเราก็อาจจะไปขอจอดตรงบริเวณนั้นบริเวณนี้หรือว่าแถวแถวนั้นจะมีร้านอาหารนะฮะบางทีเราก็อาจจะไปขอพี่เขาจอดนิดนึงเพราะว่า ถ้าไม่ไปขอพี่ๆเขาจอด <laughs> อย่างผมเคยเจอนะฮะที่เคยเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบนะฮะว่าน้องจ๋อนะฮะผมไปจอดอยู่ไปปลายทางที่เลยทางศาลอาหมาโจ้มาหน่อยนึงนะฮะผมก็ไปจอดน้องจ๋อก็มาจากไหนไม่รู้นะฮะก็เอามีคนให้หรือว่าแบบ ของไหว้หรือเปล่าไม่รู้เป็น ลูกมะพร้าวลูกนึงนะฮะที่ปอกเปลือกแล้วนะฮะที่มีเนื้อในอย่างเงี้ยแล้วน้องจ๋อก็ขึ้นมาที่บนหลังคารถผมแล้วก็มาแบบแทะแทะแล้วก็ <laughs> เอาลูกมะพร้าวเคาะใส่หลังคารถผมดังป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 ังผมก็เลยต้องมาขอให้น้องจ๋อลงแล้วเลยขอย้ายมาจอดตรงฝั่งที่มีพี่ๆที่รับจอดรถที่ร้านอาหารขอบอกพี่ผมขอจอดนิดนึงนะฮะอะไรเงี้ยแล้วก็ขอขึ้นไปกราบอาหมาโจ้อะไรเงี้ยนะครับนะ <laughs> ดีกว่าใช่ไหมครับพอเราขึ้นมานะฮะด้านล่างที่ก่อนจะขึ้นอาหมาโจ้ก็ผมก็มีโอกาสให้คุณแม่ซื้อเอ่อที่จะมีร้านขายพวกหอยนางรมแกะอะไรเงี้ยแล้วก็เออเคยก็อร่อยนะฮะเคยที่เป็นคล้ายๆกุ้งตัวเล็กๆใช่ไหมครับหรือว่าเป็นเคยที่คล้ายๆกะปินะครับกะปิเคยเอามาผัดกับหมูเอามาผัดกับหมูสามชั้นคล้ายๆกับก๊วยที่เมืองจีนได้เลยนะฮะก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะครับก็เคยซื้อมาเออหอมดีนะฮะผัดกับเหมือนกับผัดกะปิหมูอะไรเงี้ยยิ่งอร่อยนะฮะเราก็เดินทางเข้ามาเดินขึ้นชั้นสองใช่ไหมครับผมจะชอบขึ้นทางโซนที่อ่าที่ขึ้นมาแล้วด้านขวามือประมาณชั้นลอยจะเป็นห้องน้ำใช่ไหมครับแล้วก็เดินขึ้นชั้นสองเราก็จะมาผ่านอ่าขวามือก็จะเป็นโรงเจใช่ไหมครับซ้ายมือก็จะเห็นเป็นทีกงใช่ไหมครับมีเตาเผาใช่ไหมครับเราก็มาจุดธูป กราบขอพรองค์ท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินทีกงเสร็จแล้วเราก็เลยเดินเข้ามากราบขอพรอาหมาโจ้ใช่ไหมครับเรากราบขอพรอาหมาโจ้ภายในศาลเสร็จแล้วเราก็ เราก็จะออกมาข้างนอกก็จะเจออาอี้แป๋วนะครับคุณกมลลักษณ์รื่นกมลนะครับท่านจะนั่งอยู่ด้านนอกใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็เดินมาทางด้านซ้ายมือ มากราบขอพรท่าน เจ้าแม่สวรรค์นะครับกิมบ่อเนียนะครับหรือว่า กิมบ่อเนียนะครับแล้วก็ เอลตีกิมบ่อนะฮะเสร็จแล้วก็มาพระแม่ธรณีนะครับแล้วก็หมอกัวโตนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะทุกๆพระองค์ที่ทางศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเดินขึ้นจากชั้นที่อาอีแป๋วนั่งชั้นสองขึ้นชั้นสามก็ได้นะครับก็จะมากราบขอพร แปะวงไต่เสียหกโจ้ได้นะครับเพราะจะมีท่านเจ้าพ่อเฮ่งเจียนะครับมีท่าน ในตำนานไซอิ๋วนะครับท่านพระสังทำจังนะครับท่านเฮ่งเจียนะครับท่านตือโป้ยไก่นะครับท่านโซเจ๋งนะครับแล้วเราก็จะขึ้นไปสูงสุดก็จะมากราบขอพรพระแม่กวนอิมนะครับ ที่อยู่ที่ชั้นสูงสุดเลยนะครับเราจะมองเห็นวิวทางทะเลสวยงามมากๆเลยใช่ไหมครับแล้วเวลาเราลงมาเราก็ด้านซ้ายมือเราก็มากราบขอพรองค์กงแอกงได้นะครับท่านเจ้าพ่อกวนอูนะครับแล้วก็กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แต่ละชั้นนะครับนะครับก็จะมีหลากหลายเทพเจ้าให้เราได้กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเสร็จแล้วเราก็อาจจะมาพักเหนื่อยข้างล่างก็เดินมารับประทานอาหารเจใช่ไหมครับก่อนกลับก็แวะเข้าห้องน้ำสะอาดมากเลยนะครับที่ศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับนะครับก็ เราก็ได้บุญนะฮะเสร็จแล้วเราก็ถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจทุกข์ใจเรียนถามปรึกษาอาอีอาอีแป๋วได้นะครับคุณกมลลักษณ์ รื่นกมลนะครับว่าพอจะมีวิธีไหนกราบขอพรอาหมาโจ้ยังไงหรือกราบขอถวายว่าวเพื่อขอให้อาหมาโจ้ปอหอคุ้มครองเขียนชื่อเราต้องเขียนลำดับยังไงลองเรียนถามอาอีแป๋วดูนะครับว่าถ้าด่วนๆจริงๆจะต้องทำยังไงบ้างท่านจะช่วยสอนเคล็ดลับให้เรานะครับเป็นเป็นเคล็ดลับเฉพาะที่อาอีแป๋วช่วยสอนให้นะครับแต่ต้องไปเรียนถามท่านอีกทีหนึ่งนะครับถวายว่าวให้กับอาหมาโจ้นะครับรีบส่งเลยนะครับอาจจะทำพิธีที่ท่านสอนเสร็จแล้วเผาส่งนะฮะแล้วก็ขอให้อาหมาโจ้ปอหอเสียดายผมช่วงนี้ไม่ค่อยสบายแล้วก็แบบค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็แต่ก่อนยังไปกับคุณพ่อยังมีคุณพ่อช่วยสลับขับอะไรอย่างเงี้ยฮะตอนนี้เราก็เลยไม่ได้เดินทางไปขอพรอาหมาโจ้เหมือนกับสมัยก่อนจะไปบ่อยมากเลยใช่ไหมครับก็เสียดายก็จะจุดธูปที่บ้านนะครับแล้วเราก็จะมีรูปที่อาอีแป๋วเคยให้มาอาจงมุ้ยเราเจ็ดเคยให้มาน้าชายเคยให้มาผมก็จะตั้งเป็นหิ้งเล็กๆกราบขอพรอาหมาโจ้ที่บ้านนะครับบางทีเราก็อาจจะมาจุดธูปหน้าบ้านกราบขอพรอาบอโหนะฮะที่โหเซบอไฮตังมาอาบอโหนะฮะแทนที่บางทีเราไม่ได้เดินทางไปที่ศาลเราก็เหมือนกับจุดธูปแล้วก็ขอพรท่านที่หน้าบ้านเราแทนนะฮะก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับเทียโหเซบอไฮตังมาอาบอโหนะครับแล้วก็ลงเจนะครับก็เปิดแล้วนะครับท่านสามารถที่จะเดินทางมากราบขอพรอาหมาโจ้ได้นะครับแล้วก็บรรยากาศแถวนั้นสวยงามมากโอ้ยบรรยากาศริมริมทะเลเลยใช่ไหมครับเราก็มากราบขอพรอาหมาโจ้นะครับเราทุกข์ใจยังไงลองขอพรอาหมาโจ้ดูผมก็ขอพรท่านเป็นประจำนะครับจุดธูปนะฮะก็ทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาความเชื่อนะครับปาฏิหาริย์จะตามมานะฮะขอให้เรามีความศรัทธามันจะแยกกันระหว่างความเชื่อความงมงายนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะมองผมว่าผมงมงายอะไรต่างๆผมขออนุญาตไม่ได้ชี้นำนะครับแต่ว่าเป็นความเชื่อของผมที่ผมมีความศรัทธาต่อท่านเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนด้วยนะครับและอาหมาโจ้ทุกๆที่ในโลกแห่งนี้นะครับเราสามารถกราบขอพรได้ทุกๆที่เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับเพื่อนตุ้มในช่วงท้ายของวันนี้นะครับพักสักครู่ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมปาวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮานะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
พบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงขอขอบพระคุณนะคะ